มาไหมเนี่ย สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ มาเด้อกินข้าวนะคะ นึ่งปลาน้ำแจ่ว อืม เกิดอะไรขึ้น อือหือ มาเด้อกินข้าว ตำน้ำพริกเสร็จแล้ว วันนี้ น้ำพริกปลาร้าดิบนะ มะเขือยาวใครเอ่ย สองลูกสุดท้าย อืม หืม บอกเลยพี่ปองพี่ปอง ใครจะผ่านมาเอาพริกไปให้ได้เนี่ย อืม ข้าวเหนียวที่นึ่งจากวันนั้นนะ ยังเหลือ ใส่ถุงอุ่นแบบนี้ได้ โหเผ็ด สะใจ อือหือ มามามา เนอะ <laughs> เจ้าปลาร้าตอนเนี่ยวันเนี้ย อืม ได้เลยกิน มา อืม เรื่องตอนปลาร้าดิ เจ้านี้นะ บอกเลยว่าติดใจในเบลเยียม บอกนำเสนอเลย ของพี่แววเราเนาะ ถ้าใครยังไม่ได้ชิมนะคะ ปลาร้าผลิตในเบลเยียม อืม อืมพริกเจ้าของมันคือเผ็ดบ่มีน้ำใจเลยหนู อืม นึ่งปลาแก้เผ็ด ด้วยกระเจียวคั่วพริกคั่วหอมกระเทียม แต่ที่จะเอาช้อนสั้นมานะ ใครได้เลยกิน ข้าววันนี้ อืม สวรรค์บ้านนาอยู่ไหน ไม่รู้อะไรใครมองไม่เห็นนะ นึ่งปลา ให้ดูรู้ว่าอยากกิน อือหือ รู้ว่าอยากกินก็มาหากินเอา นะ เดี๋ยวกินก็มาหากินเอา น้องเดียวน้องจอย มามาเจียวปลาร้าสด ไปซื้อนมให้ป้าหรือยัง ไปส่งนมป้าหรือยัง แม่เอาน้ำพริกไปให้ป้าดิ อือหือไปซื้อของให้ป้าหรือยัง อือหือ แซ่บๆกำลังเตรียมจะไปทำงาน <laughs> อืมรสชาติปลาร้าบ้านเฮาเลยเนาะ น้องจอยกินฮอดปลาร้าทาพลปะ เคยกินมาปลาร้ากับปลากระดีทาพลของยายมีขาประจำอยู่ซื้อกินบ้านเฮา อืม ฝรั่งน้อยเพิ่งมาถึง ฝรั่งน้อยสวัสดีครับที่เป็นไหนมามาเล่าสู่กันฟังหน่อยดิ แม่กินอยู่ไม่มีเครื่องอ่าน เรากินอิ่มก่อน
Wow. En dit? Kijk naar de chicken nuggets, mama.
โอ้เผ็ดเผ็ดเผ็ด
Wil je een van dit? Ik heb kip voor jou, hè.
อือหือแม่ขอชิ้นหนึ่งได้ไหม อืมหนูไปไหนมา สวัสดีครับยัง
Ik wil... Ik heb kip nog. สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้โหตัดผมมาใหม่ดูที่หล่อไหม
Hm?
อือหือฝรั่งน้อยไปตัดผมมา
Nee, ik heb kip besteld. Ook voor jou.
เนี่ย
Nog een kip?
ชิ้นเดียวพออ่าโอเค
Nog een kip?
หนูเอาพอพอก่อนเอาไว้นั่นแหละ
Oké. Dit is mijn eten.
อือหือ
Chicken nugget.
หล่อครับเออ ว่าไงหล่อครับขอบคุณครับ
Oeh.
อืมตัวดี
<laughs>